การใช้กีฬาเป็นเส้นทางไปสู่ใบเบิกทางในการประกอบอาชีพและการศึกษานี้นะครับ เป็นสิ่งที่ดาวรุ่งหลายๆคนก็พยายามต้องทำมา การฝึกซ้อมนั้นที่เล่าผ่านสกรูปคือมีต้นทุนนะครับ อย่างกรณีของครูแล่มเขาก็ต้องใช้ทุนส่วนตัว ซึ่งมาจากเงินเดือนของครูเอง ซึ่งก็ไม่ได้มากมายนัก ส่วนทุนที่ได้จากโครงการจะมีโครงการสนับสนุนนักกีฬาที่มีฝีมือเป็นเลิศ ปีนี้เบิกจ่ายล่าช้านะครับ และกระทบต่อความเป็นอยู่ของนักกีฬา หนทางเดียวที่ครูแล่มทำได้คือการกู้ยืม ซึ่งก็เป็นหนี้นอกระบบด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นภาระที่ต้องแบกรับเอาไว้ แต่ครูแล่มก็บอกว่าการนำทีมวอลเลย์บอล หากหวังจะให้เยาวชนและเด็กด้อยโอกาส ได้ใช้ความสามารถด้านกีฬาเป็นใบเบิกทาง ต่อการศึกษา ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะการทำทีมนั้นมีค่าใช้จ่ายที่สูง อย่างเช่นค่าอาหาร ค่าเดินทาง และก็ค่าฝึกซ้อม ตกแต่ละเดือนไม่ต่ำกว่าหลักแสนบาท ยิ่งช่วงที่ข้าวของราคาแพงขึ้น ภาระตรงนี้ก็ยิ่งหนักมากขึ้นไปอีกนะครับ ขณะที่การสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆ ก็มีน้อยมากนะครับ นั่นทำให้จำเป็นต้องใช้ทุนส่วนตัว หากมองว่าเป็นภาระจะเลิกทำทีมก็ทำไม่ได้ เพราะเป็นห่วงเด็กๆนะครับ ว่าอาจจะหลุดออกจากระบบการศึกษา ที่ผ่านมาชัยชนะจากการแข่งขันเป็นอีกหนึ่งหนทางของการได้รับงบสนับสนุนมา อย่างเช่น โครงการพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศ หนึ่งจังหวัด หนึ่งชนิดกีฬา มีนักกีฬาในสังกัดของครูแล่มนั้น มีผลงานเป็นเลิศได้รับทุนของโครงการนี้ ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี หกสอง จนถึงปัจจุบัน แต่ละปีจะได้รับงบประมาณหลักแสนบาท ซึ่งจำนวนเงินไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับจำนวนนักกีฬาในแต่ละปีด้วย อย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ มีนักกีฬาได้รับทุนทั้งหมด สี่ คน รวมกับค่าครูฝึกสอน งบก้อนนี้อยู่ที่ประมาณเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่จนถึงขณะนี้เงินยังไม่สามารถเบิกออกมาใช้ได้ ครูแล่มสอบถามไปที่สมาคมกีฬาจังหวัดและการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้ว ได้รับคำตอบเพียงว่าให้รอให้รอหน่อยนะครับ งบยังไม่เข้า และไม่สามารถตอบได้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่ ทีมข่าวสอบถามเพิ่มเติมไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยทันทีครับ ได้รับคำอธิบายว่าปีนี้การเบิกจ่ายล่าช้าจริง แต่ยืนยันว่ามีการตั้งงบเบิกจ่ายสำหรับโครงการนี้เอาไว้แล้ว ที่ผ่านมาติดขั้นตอนรายละเอียดทางเอกสารครับ
เลยเกิดประเด็นว่าทำไมเงินถึงได้ล่าช้า เพราะว่าประเด็นแรก ประเด็นแรกเนี่ย กรอบวงเงินที่เราได้รับงบประมาณมาเนี่ยของฝ่ายกีฬาภูมิภาคประมาณของไอโครงการนี้นะประมาณสามร้อยยี่สิบล้านเนี่ย เราได้รับ อนุมัติเมื่อช่วงเดือนเข้าบอร์ดเมื่อเมื่อเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สิบเอ็ด เมษายนนะครับแล้วเราก็ได้รับเราก็ไปทำอนุมัติโครงการเนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาคมเราต้องเอาเข้ามาตามขั้นตอนกระบวนการไปพฤษภาคมปุ๊บแล้วเราก็แจ้งไปทางสมาคมให้ดำเนินการในเรื่องของการเบิกจ่ายนะครับทีนี้ถามว่าทำไมไม่ล่าช้าจริงๆแล้วเกมกีฬา แห่งชาติที่ศรีสะเกษเกมที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มไม่มีนาแต่ว่ากองทุนเพื่ออนุมัติเมษานะครับเพราะหลักฐานมันก็เลยล่าช้าพอหนึ่งประเด็นแรกคือหลักฐานมันล่าช้าไอ้อนุมัติอนุมัติกรอบวงเงินล่าช้าประเด็นที่สองปุ๊บมันมีบันทึกข้อตกลงด้วยซึ่งต้องทำระหว่าง สมาคม ระหว่างสำนักงานกองทุนแล้วก็การกีฬาซึ่งก็ต้องมีการ เซ็นลงนามซึ่งก็ต้อง ขั้นตอนกระบวนการมันก็ช้าอีกหนึ่งกระบวนการนี่คือความล่าช้าอันที่สอง อัน ว่าล่าช้าอันที่สามก็คือว่าเนื่องเนื่องจากเป็นเรื่องใหม่ การปรับตัวนะครับสมาคมต้องปรับตัวแล้วก็เป็นสมาคมที่อยู่ต่างจังหวัดด้วย
คุณผู้ชมโครงการนี้มาดูรายละเอียดขั้นตอนกว่าจะเบิกจ่ายได้กันหน่อยนะครับจริงๆเป็นหนึ่งในอีกหลายๆโครงการของการส่งเสริมพัฒนานักกีฬาในประเทศไทยนะครับจะได้ได้รับงบมาจากกองทุนหนึ่งก็คือกองทุนการพัฒนาการกีฬาแห่งชาติปีนี้เนี่ยได้รับอยู่สามร้อยยี่สิบล้านบาทแต่เดิมก่อนนะครับหลักเกณฑ์ในการจ่ายงบประมาณนั้นกองทุนนะครับก็จะโอนเงินไปยังกกทของแต่ละจังหวัดซึ่งแต่ละจังหวัดจะได้รับไม่เท่ากันสูงสุดจะไม่เกินจังหวัดละสิบสองล้านบาทต่ำสุดอยู่ที่สามล้านบาทนะครับ เกณฑ์การพิจารณาว่าจังหวัดไหนควรจะได้รับเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีผลงานนะครับที่สะท้อนการทำหน้าที่ของนักกีฬามากแค่ไหนชี้วัดด้วยจำนวนเหรียญแล้วก็สมรรถภาพของนักกีฬาแต่ปีนี้ครับหลักเกณฑ์เปลี่ยนไปก็คืออย่างเช่นการเบิกจ่ายนั้นก่อนหน้านี้โอนไปยังกกทจังหวัดปีนี้กองทุนจะโอนไปยังสมาคมจังหวัดแทนโดยไม่ผ่านกกทของแต่ละจังหวัดอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขหรือว่าหลักเกณฑ์ในปีนี้ด้วย มีเด็กยากจนแล้วก็เด็กด้อยโอกาสจำนวนมากนะครับที่ใช้กีฬาเป็นใบเบิกทางในการขอทุนเพื่อเรียนต่อในระดับอุดมศึกษามีงบประมาณโดยตรงที่สนับสนุนในระดับอุดมศึกษาของเด็กกลุ่มนี้หรือไม่ยังเป็นคำถามที่เราตั้งเอาไว้คำตอบก็คือไม่มีนะครับคนทุกคนนะครับมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากกองทุนกีฬาเหมือนกันวัดกันที่ผลงานเท่านั้นนะครับแต่อย่างที่บอกว่าการทำทีมนั้นการฝึกซ้อมมีต้นทุนค่าใช้จ่ายด้วยยิ่งเป็นทีมชายขอบตามต่างจังหวัดก็จะมีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นมาและที่ผ่านมาเด็กบางคนครับกว่าจะฝึกซ้อมจนมีแมวมองมามองว่าพอมีแววในการปั้นต่อได้เนี่ยก็ยังคงต้องใช้เวลาด้วยและยังคงต้องฝึกซ้อมไปและจึงมีวงจรของการแบกรับต้นทุนความฝันแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับ
คนที่จะทำกีฬาเนี่ยหนึ่งต้องมีใจรักพอสมควรนะครับเพราะเมื่อก่อนก็เคยทำกีฬาอยู่แล้วมันก็ มันเข้าเนื้อเข้าเนื้อเราแน่นอนมันคนที่ที่จะทำต้องมีใจรัก ถ้ามีใจรักปุ๊บแล้วคุณก็ มีการบริหารการที่ดีเรื่องการตลาดด้วยเพราะว่าคุณต้องคิดแล้วว่า เราจะไปของงบประมาณสนับสนุนจากที่ไหนเพราะเราลำพังเราคนเดียวนะก็ไม่ไหวหรอกนะครับมันก็ต้องหาเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันทั้งทีมแล้วก็ในทีมก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับว่า เรามีงบประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่าทางภาครัฐก็ ตอนนี้ภาครัฐก็โดนตัดงบประมาณไปเยอะเหมือนกันนะครับผู้บริหารสมาคมก็ต้องเป็นผู้บริหารที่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 มีกำลังทรัพย์นะครับ หรือไม่ก็ต้องไปขอตามหน่วยงานเอกชน ถ้าจะไปขอทางอบจอบตก็ดีเนี่ย ในข้อกฎหมายเขาว่าเขาสนับสนุนให้แค่อย่างน้อยปีไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกินไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ หลายๆหน่วยงานไปขอเกี่ยวกีฬาเนี่ยเขาคงสนับสนุนได้ได้ไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยสนับสนุนให้เหมือนทางกกทเนี่ยเราก็เหมือนสนับสนุนให้แต่ละสมาคมเนี่ยเราก็ไม่ให้ทั้งหมดเหมือนว่าในแต่ละปี สมาคมอาจจะขอมาร้อยล้านแต่เราให้ได้ไม่ถึงหรอกเพราะว่าเรามีสมาคมลูกๆเป็นลูกเรามีหลายคนเราคงให้ให้อย่างนั้นให้ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกสมาคมไม่ได้นะครับเราก็ต้องเหมือนว่าให้เป็นงบงบกระตุ้นงบสนับสนุนไปที่เหลือเนี่ยสมาคมหรือ อย่างที่ว่าโรงเรียนก็ต้องบริหารจัดการเอง ว่าจะทำวิธีใดไปหาเงินช่องทางไหน